Thanit Story นำเสนอจันทราอัสดงตอนวัตถุเทพเปลี่ยนดวงตาบท สามสิบสาม ก่อนออกจากห้องหลีซูซูขบคิดดูแล้วยังคงรู้สึกไม่มั่นใจจึงหยิบยันเหลืองออกมา นางจ้องยันเหลืองครู่หนึ่งตัววิปริตน้อยนิสัยแปลกประหลาดทั้งยังขี้ระแวงนางมิอาจประมาทศัตรู ยันเคลื่อนย้ายเป็นไม้ตายของนางต้องเก็บรักษาไว้ให้ดีหลีซูซูเสียเวลาอยู่ในห้องเนิ่นนานพอเดินออกไปก็ถูกคนขวางไว้ สาวใช้เอ่ยเสียงเย็นแม่นางหยุดก่อนโปรดให้พวกข้าตรวจสอบด้วย นางไม่มีที่ท่าว่าจะขออนุญาตจากหลีซูซูหลีซูซูกัดข้อมือนางไว้ถานไถจิ้นให้เจ้ามาตรวจสอบหรือ สาวใช้ตอบด้วยสีหน้าปราศจากอารมณ์ องค์ชายบอกว่าแม่นางมากด้วยอุบายให้ลับเขี้ยวเล็บเสียก่อนค่อยส่งตัวไป นางตรวจดูละเอียดยิบก็ค้นเจอผงยาห่อหนึ่งจากเอวของหลีซูซู สาวใช้สูดดมและเหลือบมองหลีซูซูอย่างประหลาดใจพลางเอ่ยว่าเครื่องหอมมอมเมาของเผ่าข้าหลีซูซูฉีกยิ้มประดักประเดิดให้นาง มือของสาวใช้เลื่อนลงไปอีกค้นเจอของเบตเตเล็ตยิบย่อยจำนวนหนึ่งสุดท้ายแม้แต่เส้นผมของหลีซูซูยังไม่ละเว้นดึงปิ่นปักผมของหลีซูซูออกพวกนี้ล้วนเป็นของมีคมแม่นางไปเร่รำผูกผมด้วยแถบผ้าไหมก็เพียงพอว่าพลางกวักมือ จากนั้นสาวใช้อีกคนนำแถบผ้าไหมสีขาวมาผูกผมให้อย่างเรียบง่าย ครั้นเห็นโกววิที่กลายเป็นกำไลข้อมือบนมือของหลีซูซูสาวใช้ก็ทำท่าจะถอดมันออก แต่การกลายรูปของโกววิพอดีกับข้อมือหลีซูซูเสียจนไม่มีช่องว่างหลีซูซูเอ่ยว่านี่เป็นของที่ข้าสวมใส่ตั้งแต่เด็กถอดไม่ออกหรอกเจ้าคงไม่ถึงขั้นตัดมือข้ากระมังไม่มีมือแล้วจะได้รำได้อย่างไร สาวใช้พยายามอยู่ครู่หนึ่งพบว่าเป็นดังที่หลีซูซูว่าจริงๆทั้งยังเห็นกำไลเรียบลื่นแวววาวน่าจะไม่มีกลไกใดๆซ่อนอยู่จึงได้แต่ล้มเลิกความพยายามหลีซูซูกุมข้อมือตนเองที่ถูกทารุณจนเจ็บระบมอดพูดขึ้นไม่ได้ ถ้าองค์ชายของพวกเจ้ากลัวตายถึงเพียงนี้ก็ไม่ควรปล่อยข้าออกมา สาวใช้หาได้สะทกสะท้านกับคำพูดของนางไม่ท่านตามข้ามาที่เรือนหน้าหลีซูซูหอบแขนเสื้อน้ำสีขาวของตนเองเดินตามนางไป จังหวะที่สาวใช้ไม่ทันสังเกตหลีซูซูคว้ามือไปกลางอากาศบริเวณข้างเอวของสาวใช้กระดาษยันแผ่นหนึ่งไหลเข้าไปในแขนเสื้อของหลีซูซูอย่างเงียบเชียบหลีซูซูโค้งมุมปากซ่อนกระดาษยันให้ดี สมัยก่อนตอนบิดาเดินทางท่องไปทั่วล่าเคยเห็นการเล่นกลในโลกมนุษย์วันเวลาในภูเขานั้นน่าเบื่อเขาจึงนำของแปลกใหม่เหล่านี้มาหลอกล่อหลีซูหลีซูซูเห็นแล้วรู้สึกสนุกสนานยิ่งมนุษย์ทั่วไปเฉลียวฉลาดแม้ไม่มีพลังวิเศษแต่กลับมีหัวสมองที่เปี่ยมด้วยปัญญา ไม่ว่าอย่างไรสาวใช้ก็คิดไม่ถึงว่าจังหวะที่หลีซูซูใจขัดขวางนางได้ซ่อนของไว้ที่ตัวของนางแล้ว ตอนใกล้ถึงลานเรือนด้านหน้าสาวใช้ถามหลีซูซูว่าท่านต้องการบทเพลงเช่นไรหลีซูซูตอบอย่างไม่ใส่ใจเช่นไรก็ได้ สาวใช้มุ่นคิ้วพลางคิดในใจว่าคนผู้นี้ช่างอวดดีจริงๆไม่ว่าท่วงทำนองเช่นไรนางก็ล้วนร่ายรำตามจังหวะได้เช่นนั้นหรือ เมื่อมาถึงลานเรือนสาวใช้เอ่ยขึ้นองค์ชายคนมาถึงแล้วเจ้ากะ หยางจี้รินสุราให้ถานไถจิ้นเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์ผู้หนึ่งย่อมดูออกว่าถานไถจิ้นชอบฟังเขาเล่าเรื่องพิษหนอนกู่ของเผ่าอีเยี่ยจึงเลือกเรื่องพวกนี้มาเล่าให้ถานไถจิ้นฟัง หยางจี้รู้ดีว่าถานไถจิ้นจะพักอยู่ที่ชายแดนไม่นานจัดการเรื่องราวเรียบร้อยก็จะเดินทางกลับแคว้นโจว ข้างนอกเริ่มทำสงครามแล้วถานไถจิ้นเปี่ยม ด้วยความทะเยอทะยานจะต้องชิงเอาใต้หล้านี้มาเป็นของตนอย่างแน่นอน หยางจี้ประจบเขาไว้ย่อมเป็นประโยชน์กับตนหากถานไถจิ้นชนะเขาย่อมเป็นคนสนิทของฮ่องเต้หากพ่ายแพ้เผ่าอีเยเวียก็สามารถซ่อนตัวหาทางหนีที่ไล่อื่น เผ่าอีเยเวียเดิมเชี่ยวชาญการหลบซ่อนอยู่แล้ว หลายปีมานี้ยุคสมัยผลัดเปลี่ยนขุนเขาทาราเกิดการเปลี่ยนแปลงมีเพียงเผ่าอีเย่ที่ยังดำรงอยู่สืบมาอย่างดื้อรั้น รอจนถานไถจิ้นนำกองทหารจากไปอย่างจี้ก็จะเปลี่ยนตนเองกลายเป็นพ่อค้ามั่งคั่งที่เจ้าเล่ห์เพทุบายผู้หนึ่ง ถานไถจิ้นหยิบจอกสุราขึ้นมาได้ยินเสียงสาวใช้รายงานเขาก็พลันชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะมองปากประตู หยางจี้มองไปที่ประตูเช่นกัน รูปโฉมและท่วงท่าของนางรำเผ่าอีเยี่ยล้วนเป็นเลิศไฉนองค์ชายต้องยืนกรานให้เฉลยผู้หนึ่งมาไร่รำให้ดูด้วย ไม่นานหยางจี้ก็ได้เห็นเฉลยผู้นั้น เด็กสาวซึ่งสวมชุดนางรำสีขาวของเผ่าอีเยเวียผู้นี้ไม่รู้ใครเป็นคนหาเสื้อผ้าให้นางมันออกจะใหญ่ไปสักหน่อยสายคาดเอวขับเน้นช่วงเอวแบบบางของนางคอเสื้อค่อนข้างหลวม เทียบกับนางรำที่โตเป็นหญิงสาวเต็มตัวรูปร่างเย้ายวนกระชากวิญญาณเหล่านั้นนี่ก็คือแม่นางน้อย ที่ไม่ประสีประสาผู้หนึ่ง แถบผ้าไหมสีขาวทิ้งตัวอยู่ด้านหลังศีรษะนางประดับด้วยไข่มุกเรียบง่ายเพียงไม่กี่เม็ด ความรู้สึกแรกของหยางจี้คือเด็กสาวผู้นี้สะอาดมากสะอาดจนให้ความรู้สึกเย็นชาบริสุทธิ์หลายส่วน หยางจี้ดูไม่ออกว่าหลีซูซูมีความพิเศษ ตรงที่ใดหากจะพูดถึงคนงามรูปโฉมของถานไถจิ้นเองจัดว่าอยู่ในอันดับต้นๆกล่าวได้ว่าเห็นแล้วชวนตะลึงส่วนเด็กสาวตรงหน้าแม้ใบหน้าจะไม่เลวผิวพรรณก็ขาวผ่องกว่าคนทั่วไปกระนั้นถึงอย่างไรก็ไม่ใช่รูปโฉมที่งามเฉิดฉันถึงเพียงนั้น ทว่าหยางจี้สังเกตเห็นว่าพอนางเดินเข้ามา ร่างกายของถานไถจิ้นก็พลันเครียดเกร็งขึ้นเล็กน้อยลูกตาดำขลับจ้องนางไม่กระพริบนิ้วมือขององค์ชายกำหมัดดันริมฝีปากไว้โดยไม่รู้ตัวขณะจับจ้องหญิงสาว นี่เป็นการกระทำที่แสดงถึงความรังเกียจและเหยียดหยันทว่าหยางจี้กลับมองเห็นความคาดหวังอยู่หลายส่วน เพราะท่าทีของเขาหยางจี้จึงตั้งตารออย่างห้ามไม่อยู่พลางคิดในใจหรือเด็กสาวผู้นี้จะได้รำได้ดีเป็นพิเศษ นอกจากพวกเขาบ่าวรับใช้หลายคนที่ปรนนิบัติ อยู่ในเรือนต่างพิจารณาหลีซูซูอย่างเงียบๆเช่นกันทุกคนต่างคาดหวังว่าเด็กสาวจะแสดงการได้รำที่ชวนตะลึง หลีซูซูเดินเข้ามาเกือบสะดุดแขนเสื้อน้ำยาวเฟื้อยของตนเองจนหกล้มหน้าขมำเนื่องจากไร่รำไม่เป็นนางจึงฝืนปั้นหน้าขรึมวางท่าสูงสักเย็นชาติวงตาประสานกับถานไถจิ้นที่กำลังใช้หลังมือดันริมฝีปาก สีตาสบประสานถานไถจิ้นจ้องนางเขม็งชี้นางรำด้านข้างพลางเอ่ยว่า หากไร่รำได้ไม่ดีเท่าพวกนางลากตัวออกไปประหาร อาลุ่มอล่วยไม่ได้เลยหรือหลีซูซูถามเขา ถานไถจิ้นกระดกริมฝีปากคนที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ต่อไปหลีซูซูรู้สึกว่าใบหน้าเขาแทบจะแสยยิ้มออกมาอยู่แล้วจงใจเอานางไปเปรียบกับนางรำเจตนาในใจของเขาชัดแจ้งยิ่งดีมากเช่นนั้นนางก็จะไม่เกรงใจแล้ว นักดนตรีเริ่มบรรเลงเพลงเป็นบทเพลงท่วงทำนองเรื่องบทหนึ่งสมัยที่อยู่บรรพตเซียนหลีซูซูเคยฟังคนดีดพิณเป็นครั้งคราวพอมีความรู้เรื่องท่วงทำนองและดีอยู่บ้างนางอาศัยความทรงจำของเจ้าของร่างเดิมสะบัดแขนเสื้อน้ำออก ถานไถจิ้นเอนกายพิงเก้าอี้ใช้แววตาเย้ยหยันมองนางไร่รำเรือนร่างนางพลิ้วไหวผ้าโปร่งสีขาวบนร่างคลี่ออกเป็นชั้นๆดูงามอย่างบริสุทธิ์จนชวนให้คนตะลาย ในช่วงเวลาสั้นๆกลับไม่มีใครดูออกว่านางไร่รำไม่เป็น โหนดเล็กของหยางจี้ขยับไปมารู้สึกว่าถ้าไร่รำนี้แปลกใหม่ทีเดียวไม่เคยพบเห็นมาก่อนหลีซูซูขบคิดในใจว่าการไร่รำคงไม่ต่างจากการรำกระบี่มากนักกระมัง ปลายเท้าของนางสะกิดเบาๆหมุนตัวอย่างนุ่มนวลไปตามจังหวะและค่อยๆเข้าใกล้ถานไถจิ้นอย่างแนบเนียน ไม่นานใบหน้าของหยางจี้ก็ฉายแววสนเท่ไฉนจึงรู้สึกว่านี่ไม่เหมือนการไร่รำกลับเหมือนการก่อกวนมากกว่า แต่ในเมื่อถานไถจิ้นไม่เอ่ยอะไรเขาย่อมจะไม่ส่งเสียง หยางจี้เหลือบมององค์ชายแวบหนึ่งองค์ชายยังคงจ้องมองเด็กสาวผู้นั้น ชายกระโปรงชุดนางรำของหลีซูซูหมุนติ้วประหนึ่งบุปผาที่บานสะพรั่งดอกหนึ่ง นางแบ่งสมาธิไปขบคิดในใจประเดี๋ยวจะใช้แขนเสื้อน้ำเกี่ยวกาสุราที่อุ่น อยู่บนโต๊ะสาดใส่ หน้าคนวิปริตผู้นี้ กระนั้นคนคำนวณก็มิสู้ฟ้าลิขิตตอนที่นางจะเกี่ยวกาสุราขึ้นมากลับตระหนักว่าแย่แล้ว การได้รำกับการฝึกบำเพ็ญเป็นคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง นางหมุนตัวตั้งไม่รู้กี่รอบทั้งยังเป็นไข้เวลาหยุดจึงรู้สึกหัวสมองวิงเวียนแยกแยะทิศทางไม่ออกแขนเสื้อนางวาดผ่านกาสุรายังเกี่ยวไม่ขึ้นคนกลับยืนไม่มั่นคงและหงายล้มไปข้างหลัง หยางจี้เห็นนางโผล่เข้ามา คิดว่านางจะลอบทำร้ายองค์ชายจึงรีบร้องว่าองค์ชายระวัง มิเพียงหยางจี้แม้แต่รอยยิ้มหยันตรงมุมปากถานไถจิ้นยังแข็งค้างเขามองภาพโปร่งสีขาวเบื้องหน้าพลิ้วไหวพวงแก้มของเด็กสาวแดงซ่านนางโซซัดโซเซอ่อนแรงเหมือนจะล้มลง ภายใต้สายตาตื่นตระหนกของหยางจี้รูม่านตาของถานไถจิ้นหดลงเล็กน้อยไม่ได้ยินว่าหยางจี้พูดอะไร ในใจเขาเหลือความคิดเพียงอย่างเดียวว่านางเป็นอะไรไปการกระทำแทบไม่ผ่านการกลั่นกรองคว้าแขนเสื้อน้ำของนาง และรับตัวเด็กสาวไว้สุดท้ายนางล้มลงในอ้อมกอดเขา สองคนกลิ้งไปด้วยกันแถบผ้าไหมบนเส้นผมของเด็กสาวพนิ้วมือเขากลิ่นหอมจากเรือนร่างนางกัดกร่อนอากาศรอบด้านโดยที่เขาไม่ทันตั้งตัว ชายกระโปรงสีขาวของนางซ้อนทับกับเสื้อคลุมสีดำของเขาเด็กสาวเหมือนผีเสื้อตัวหนึ่ง ที่แยกแยะทิศทางไม่ถูกทิ้งตัวลงในอ้อมกอดเขาอย่างมึนงง หยางจี้ตะลึงพรึงเพริดคำว่าคุ้มกันองค์ชายติดอยู่ในลำคอ ถานไถจิ้นถูกหลีซูซูกระโจนใส่จนล้มลงบนพื้นยามสบประสานกับสายตาตื่นตกใจของนางเขามองใบหน้าของนางที่ประชิดเข้ามาใกล้ด้วยสีหน้าว่างเปล่า หลีซูซูก็ไม่คิดว่าจะเป็นเช่นนี้นางซบอยู่บนตัวเขาเด็กหนุ่มใต้ร่างผมดำปากแดงใบหน้าขาวซีดดูอันตรายทว่าดวงตากลับฉายแววเหม่อลอยหลายส่วน ก่อนที่เขาจะดึงสติกลับมาหลีซูซูฉีกยิ้มให้เขาขออภัย ในเมื่อเจ้ารนหาที่เองข้าก็ไม่เกรงใจแล้ว นางใช้แขนเสื้อน้ำรัดคอถานไถจิ้น ดังค่าสีหน้าเลื่อนลอยบนใบหน้าเขาหายวับไปในพริบตาและเปลี่ยนเป็นโกรธจัด หลีซูซูรัดแขนเสื้อน้ำแน่นนางลงมืออย่างมั่นคงแม่นยำเฉียบขาด รัดจนใบหน้าขาวซีดของเขาซับสีแดงเรื่อประหนึ่งสีดอกท้อ ถานไถจิ้นหางตาเจือสีแดงงดงามแววตากลับเหมือนมีเกล็ดน้ำแข็งสีหน้ามิอาจอธิบายได้ด้วยคำว่าโกรธเกรี้ยวเสียแล้วหลีซูซูรู้สึกว่า หากปล่อยเขาตอนนี้เขาจะต้องชักกระบี่ด้านข้างออกมาและสับนางเป็นพันเป็นหมื่นชิ้นแน่นอน หลีซูซูฉีกยิ้มให้เขาเอ่ยเสียงดังกังวานคนเนรคุณใครให้เจ้าหลอกใช้ข้า ถานไถจิ้นสีหน้าเหี้ยมเกรียมไม่ปริปากพูดสักคำเพียงกำข้อมือของนางแน่นถึงอย่างไรก็มิอาจให้นางรัดคอเขาจนตายจริงๆความเปลี่ยนแปลงนี้เหนือความคาดหมายของทุกคนอย่างจี้รีบพูดขึ้นนางปีศาจปล่อยองค์ชายเดี๋ยวนี้นะ หลีซูซูพาถานไถจิ้นลุกขึ้นยืน นางรู้ว่าตัวประกันของตนเป็นคนบ้าที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จึงรัดแขนเสื้อน้ำจนแน่นจงใจไม่ให้เขาปริปากพูด หลีซูซูพูดกับหยางจี้เจ้าน่ะสิปีศาจปีศาจจิ้งจอกเจ็ดหางนางถูกพวกเจ้าขังไว้ที่ใดถ้าไม่บอกข้าจะฆ่าเขาเสีย หยางจี้ชำเลืองมองถานไถจิ้นแวบหนึ่งเห็นอีกฝ่ายถูกรัดคอจนพูดไม่ออกแม้แต่คำเดียว จึงรู้ว่าหลีซูซูเอาจริง หยางจี้รีบเอ่ยพาปีศาจจิ้งจอกมา ไม่นานก็มีคนหิ้วกรงเหล็กนิลใบหนึ่งมาข้างในมีจิ้งจอกสีเหลืองตัวหนึ่งขดตัวอยู่ หลีซูซูถามมันเวร้างอยู่ที่ใด อันที่จริงนางไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากนักถึงอย่างไรปีศาจจิ้งจอกก็มีความแค้นกับตนเหมือนกัน แต่มีเพียงปีศาจระดับสูงเท่านั้นที่รู้ทางไปเวร้างทุกครั้งที่เจอปีศาจ ระดับสูง ยังไม่ทันเอ่ยปากถามก็สู้กันเสียก่อนหลีซูซูไม่อยากไปหาปีศาจตนอื่นอีกแล้ว บนตัวปีศาจจิ้งจอกมีกลิ่นอายแห่งความตายเข้มข้น เมื่อได้ยินคำว่าเวร้างสองคำปลายหูของปีศาจจิ้งจอกขยับเล็กน้อยยกหัวขึ้นในบรรดาปีศาจทั้งหมดปีศาจจิ้งจอกน่าจะมีปัญญาสูงสุด นางมองหลีซูซูจากนั้นเหลือบมองถานไถจิ้นจู่ๆก็เอ่ยปากเสียงแหบแห้ง เจ้าพาข้าไปด้วยข้าจะพาเจ้าไปเวร้าง หลีซูซูลังเลแม้นางจะอยากไปเวร้างแต่ปีศาจจิ้งจอกฆ่าคนมากมายเพียงนั้นนางมิอาจหารือกับเสือเพื่อถลกหนังปล่อยปีศาจจิ้งจอกไป ปีศาจจิ้งจอกเหมือนรู้ว่านางคิดอะไรอยู่จึงเอ่ยขึ้นข้าไม่หนีหรอกบัดนี้ข้าคิดเพียงอยากตายเท่านั้น เจ้าสามารถพาข้าไปด้วย จากนั้นค่อยฆ่าข้าอยู่ในมือถานไถจิ้นแม้กระทั่งร้องขอความตายนางยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำหลีซูซูกล่าวตอบได้ นางจับถานไถจิ้นเป็นตัวประกันและสั่งให้คนเปิดกรง หยางจี้แทบไม่กล้ามองสีหน้าขององค์ชายเขาน่ากลัวเกินไปแล้วแต่ยามนี้ถานไถจิ้นอยู่ในมือของหลีซูซู นางพูดอะไรพวกเขาได้แต่ต้องทำตามนั้น ทั่วทั้งตัวปีศาจจิ้งจอกมีแต่เลือดค่อยๆเดินมาข้างกายหลีซูซูหลีซูซูถามอีกฝ่ายว่าเจ้าสามารถปกปิดไอปีศาจบนร่างตนเองได้หรือไม่ ปีศาจจิ้งจอกตอบได้ หลีซูซูพยักหน้าเจ้าจับข้าไว้ ปีศาจจิ้งจอกงับชายกระโปรงหลีซูซูไม่รู้นางถูกถานไถจิ้นป้อนอะไรให้กินบัดนี้แม้กระทั่งจำแลงกายยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำหลีซูซูปล่อยถานไถจิ้นโดยผลักเขาไปหาหยางจี้ ฉับพลันเด็กหนุ่มหันกลับมาจับอาภรณ์นางไว้แน่นหลีซูซูเหลือบตาขึ้นเห็นหางตาแดงเรื่อของเขายังมีแววตาเคียดแค้นคอเขาถูกนางรัดจนบาดเจ็บเปล่งเสียงไม่ออกแม้แต่คำเดียวหลีซูซูโค้งดวงตาขยับริมฝีปากว่าลาก่อนตัววิปริตน้อยใครจะอยากอยู่เล่นกับเจ้า ยันเคลื่อนย้ายทำงานหลีซูซูหิ้วตัวปีศาจจิ้งจอกขึ้นมาและหายลับไปในแสงสีขาวส่วนถานไถจิ้นที่คว้าแขนเสื้อของนางแน่นกลับดึงผ้าโปร่งบางออกมาได้เพียงชิ้นหนึ่งได้แต่มองคิ้วตาโค้งลงของนางหายลับไปต่อหน้าต่อตาตนเอง เขาถูกดีดออกจากข่ายอาคมสาวใช้รอบด้านเห็นสีหน้าทะมึงทึงของเขาต่างพากันคุกเข่าลงบนพื้น หยางจี้ปั้นหน้าเก้อเดินเข้าไปหายิ้มกระอักกระอ่วนเอ่ยองค์ชายไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ถานไถจิ้นถีบเขาอย่างแรง คนโง่ถึงขั้นปล่อยให้นางหนีไปปล่อยตัวนางไปได้อย่างไร เขาชักกระบี่ออกมาฟันไปที่หยางจี้ทันที ท่าทางคลุ้มคลั่งเช่นนี้หยางจี้เคยเห็นเสียที่ใดเขารีบคุกเข่าลงองค์ชายโปรดไว้ชีวิตข้าไว้ชีวิตข้าด้วย องครักษ์เย่อิงในชุดดำผู้หนึ่งก้าวออกมากุมกำปั้นคุกเข่าลงตรงหน้าถานไถจิ้น ถานไถจิ้นปรับลมหายใจให้สงบดึงสติกลับมาได้และโยนกระบี่พกทิ้ง เขากระตุกยิ้มเป็นมิตรพลางกล่าวขออภัยออกมาก่อนจะประคองหยางจี้ลุกขึ้น หยางจี้สองขาสั่นเทามองใบหน้าแย้มยิ้มไร้พิษสงที่เจียวแววขออภัยของถานไถจิ้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าที่ตนคิดไปเองก่อนหน้านี้ว่าเผ่าอีเยเวียจะสามารถถอนตัวอย่างปลอดภัยได้ช่างเป็นความคิดที่ไร้เดียงสาเพียงใด ถานไถจิ้นมองทิศทางที่หลี่ซูซูหายตัวไปพร้อมใช้นิ้วมือลูบรอยรัดบนลำคอ ชีวิตนี้อย่าให้ข้าพบเจอนางอีกเป็นอันขาดหาไม่แล้วหลักก็ เหมันผันผ่านคิมหันมาเยือนไม่นานผืนแผ่นดินใหญ่ของดินแดนภาคกลางก็เข้าสู่ฤดูวสันต์ แดนเหนือสุดกลับยังมีภูเขาน้ำแข็งเรียงราย เด็กสาวในชุดสีม่วงผู้หนึ่งห่อตัวด้วยชุดคลุมกันลมอุ้มจิ้งจอกไว้ในอ้อมหม้อกำลังมองลงไปจากกลางอากาศ นกฮูกมาสยายปีกและบินร่อนลงมันสะบัดสะบัดขนก่อนจะให้หลีซูซูกับปีศาจจิ้งจอกลงไปบนพื้นหลีซูซูลูบหัวมันขอบใจเจ้ามาก นกฮุกมาถูไถมือนางหดกายเล็กลงและโผบินสู่เวหา หลีซูซูมองมันบินจากไปไกลนางเองก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าวันนั้นหลังจากหนีมาแล้วจะพบนกฮุกมาตัวนี้นางจดจำมันได้ มันเป็นหนึ่งในตัวโง่งมที่ถูกวัตถุเทพและปีศาจต้นท้อดึงดูดมา ก่อนหน้านี้นางปล่อยมันไปทั้งยังป้อนน้ำยันให้มันนกฮุกมาพบนางอีกครั้งจึงมาส่งนางยังที่หมาย ยามนี้เองเพียนหรานในอ้อมแขนเอ่ยวาจาเหน็บแนมขึ้นเจ้ามีอัธยาศัยดีไม่เลวนี่ หลีซูซูไม่สนใจอีกฝ่ายทางเข้าเวร้างอยู่ที่ใด ไม่มีทางเข้า แต่เมื่อสิบปีก่อนปรากฏรอยแยกมารปีศาจที่ถูกผนึกไว้อย่างพวกมันก็หนีออกมาจากรอยแยกนี้ เพียนหรานพูดข้าจะบอกวิธีเข้าออกรอยแยกให้กับเจ้า จากนั้นเจ้าสังหารข้าเถอะหลีซูซูมองนางด้วยความรู้สึกซับซ้อนเจ้า ดวงตาเพียนหรานฉายแววเหยียดหยันเจียงหล่อตายแล้ว ข้าจะดูดพลังจากคนไปด้วยเหตุใดอีก สมัยที่เนินชิงชิวยังอยู่ท่านยายเคยบอกว่าไม่ว่าใครที่ก้าวสู่เส้นทางการบำเพ็ญมาดูดพลังของผู้อื่น ช้าเร็วย่อมต้องตายอยู่ใต้อสนีเคราะห์ ทั้งที่รู้ดีว่าเป็นเส้นทางที่มิอาจย้อนกลับแต่เจ้ายังคงเลือกเดินไปบนเส้นทางนี้ต่อให้เจียงหรอกกลายเป็นปีศาจฮั่นป้า เจ้าก็ไม่อาจอยู่ร่วมกับเขาได้ เพียนหรานไม่พูดจานางย่อมรู้ดีอยู่แล้วแต่การรักคนผู้หนึ่งต่อให้มีเวลาเพียงชั่วสั้นๆเกิดที่ว่าตายราตรีก็ไม่นึกเสียใจภายหลังหลีซูซูคิดถึงเย่ฉูเฟิงพี่รองของข้ายังรอเจ้าอยู่ เพียนหรานพูดเขาฆ่าเจียงหรอกข้าเกลียดเขา นางก้มหัวลงหลีซูซูมิอาจมองสีหน้าอารมณ์ใดๆจากใบหน้าของจิ้งจอกตัวหนึ่งได้หลีซูซูไม่รู้ว่าเพียนหรานเคยรักพี่รองของนางบ้างหรือไม่ทั้งไม่รู้ว่า หากเย่ชูเฟิงรู้ว่าเพียนหรานตายไปแล้วเขาจะรู้สึกอย่างไร เพียนหรานมองไปยังภูเขาหิมะแม่หนูน้อยเจ้าชักนำเพลิงนรกเป็นหรือไม่หลีซูซูลังเลครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้า เพียนหรานพูดต่อเจ้าเข้าไปในเวร้างแล้วมอบเพลิงนรกให้ข้าเถิดหากเจ้าได้พบเย่ชูเฟิงอีกบอกเขาแทนข้าทีว่าข้าไม่เคยรักเขา เขาเองก็ไม่เคยรักข้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพียงเพราะเขาถูกอาคมเสน่ห์ของข้าเท่านั้นหลีซูซูอึ้งงันไป เพียนหรานกำลังโกหกแม้จะเป็นจิ้งจอกเก้าหางก็ทำได้เพียงล่อลวงจิตใจคนมิอาจทำให้คนบังเกิดความรู้สึกรัก ได้ ความรักกับความใคร่เดิมทีเป็นสองสิ่งที่ต่างกันอยู่แล้ว อาคมใช่ว่าจะทำได้ทุกอย่างที่รองรักเพียนหรานทั้งโง่ทั้งเขลาไม่สนใจใยดีสิ่งใดรักเพียนหรานอย่างแท้จริงหลีซูซูเข้าใจอะไรบางอย่างนางลูบหัวเพียนหรานได้ เพียนหรานหลั่งน้ำตาพลางยิ้มพูดเพลิงนรกแผดเผาสิ้นข้าย่อมไปหาเจียงหลอดได้อย่างสะอาดบริสุทธิ์เจ้าเอียงหูเข้ามา จากคำบอกเล่าของเพียนหรานบริเวณเชิงเขาของภูเขาหิมะกลางอากาศจะมีรอยแยกสีดำเส้นหนึ่งเปิดออกช้าๆเพียนหรานเดินไปยังทิศทางตรงกันข้ามกับหลีซูซูตรงนั้นมีเพลิงนรกลุกไหม้อยู่กองหนึ่งกระนั้นแค่กองเดียวก็เพียงพอเพียงพอที่จะทำให้เพียนหรานดวงจิตแตกซ่านวิญญาณสูญสลาย ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม Thanit Story กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป
Don't need no warning. This feeling's right. Vibrations show through my bones. Sensations flow through your glow. So incredible. The way I feel with you, so.